สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog วันนี้เอ่อปวดหัวหน่อยก็สนใจทำวิดีโอสั้นๆแล้วก็น่าจะเหตุผลอะไรคิดว่ากินขนมเยอะเกินไป เสาร์อาทิตย์นี้ ทำให้ อะไรนะสมบูรณ์ไม่ ไม่ดีไม่ ไปนะทำให้ร่างกายก็ทำให้ปวดหัวไม่รู้ เอ่อแล้วก็ผมเพิ่งเอ่อทำ อะไรนะกลุ่ม เอ่อเหตุการณ์แลกเปลี่ยนภาษาเอ่อ จบแล้วเสร็จแล้วสำหรับอาทิตย์นี้ เอ่อเราจะมาเจอกันทุกวันอาทิตย์เอ่อ นะครับตอนตอนกลางคืน เอ่อถ้าสนใจมา ติดต่อเราได้ผมเอ่อ มีลิงก์เอ่อ อุ๊บแบบเดียวจะเอา เอาลิงก์เป็นลิงก์ เอ่อ โอเคก็เป็น เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กรุ๊ปส์ สแลช thaing thaing คือ T H A I E N G นะครับก็ ถ้าสนใจมาร่วมกับเอ่อกลุ่มแลกแลกเปลี่ยนภาษาออนไลน์เราจะมี คนพูดภาษาไทยแล้วก็คนพูดภาษาอังกฤษ แล้วก็ละอยากเอ่อ แลกเปลี่ยนภาษาภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ มาคุยกันได้ เราจะทำวันอาทิตย์สองชั่วโมง แล้วก็ จะมีเอ่อส่วนใหญ่มีประมาณสี่ถึง แปดคน ประมาณนั้น แล้วก็เอ่อจะใช้ ฟีเจอร์ใน Zoom ว่า เอ่อแยกกันเป็นกลุ่มหลายๆกลุ่มอยู่ใน อยู่ในกลุ่มเอ่อ Zoom นั้น ก็ส่วนใหญ่จะเป็น สองหรือสามคนต่อกลุ่มแล้วก็หลังจากประมาณสามสิบนาทีจะเปลี่ยนกลุ่ม ก็มีโอกาสที่ฝึกพูดอ่าภาษาที่คุณ ตั้งใจเรียน แล้วก็อ่าพูดพูดกับหลายๆคน ก็ ส่วนใหญ่อืม ใช่มีมีคนกลับมาทุกอาทิตย์มาน่าจะ หนึ่งปี แล้ว ก็มีคนที่เอ่อชอบ เอ่อวิธีเรียนแบบนี้วิธีฝึกแบบนี้ ก็อาจจะคุณเป็นคนแบบนั้นด้วย แล้วก็นอกจากนั้นยังไม่อ่านหนังสือวันนี้อะ ต้อง ต้องหาเวลา ยี่สิบนาทีที่อ่านหนังสือหน่อยก่อนเข้านอนแต่ว่าอ้าวปวดหัวแล้วก็ต้องเข้านอนแล้ว ก็วันนี้น่าจะอืมยุ่งแล้วก็ เครียดนิดหน่อย ก็ ไม่เป็นไร โอเคสำหรับวิดีโอนี้น่าจะพอแล้วนะครับ ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ